ฝึกโยคะกันจากที่บ้านวันนี้จะเป็นโยคะปรับสมดุลนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เข่าก่อนนะคะ แยกเข่าออกจากกัน ยกแขนขึ้น กดเข่าแน่นๆนะคะ หายใจเข้าเหยียดแขนสองข้างไปด้านหน้ายืดหลังตรง หายใจออกถอยสะโพกไปด้านหลัง เขม่าท้อง เกร็งไว้ ใครไหวไปได้อีกไปเลย 10 9 8 7 6 ใครไหวถอยสะโพกไปอีกได้นะคะ 5 4 เกร็งท้องไว้ 3 อีกนิดนึง 2 แล้ว 1 กลับขึ้นมาค่ะ ขา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยกแขนขึ้นด้านหน้า ถอยสะโพกไปด้านหลัง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ยกตัวกลับขึ้นมาหายใจออกปากเป่าค่ะ หายใจเข้าหายใจออกปากเป่า ครั้งสุดท้ายนะคะ เหยียดแขนสองข้างไป ถอยสะโพกมา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกแล้วพัก นั่งลงทับส้นเท้าค่ะ หายใจลึกๆค่ะ พักก่อนสักครู่ ทีนี้ยืนขึ้นมาด้วยเข่านะคะ เท้าขวาตั้งขึ้น หัวเข่ากับปลายเท้า หัวเข่ากับส้นเท้าเป็นแนวเส้นตรงนะคะ ชี้ออกไปทางด้านขวานะคะ เป็นมุมฉากนะคะ แล้วค่อยๆลดสะโพกลงค่ะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ใครที่อยู่ไม่ได้ก็เอามือจับไว้อยู่เท่าที่ได้ ใครที่ได้มากกว่านั้นประสานมือขึ้นด้านบน หายใจลึกๆยาวๆ เราจะทำท่านี้3ครั้งนะคะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกขยับค่ะ ใครที่ขยับไม่ได้ไม่ต้องนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ค้างไว้แล้วหายใจ อีกครั้งหนึ่งหายใจเข้ายกตัวขึ้นมา หายใจออกลงมา ถ้าไปต่อได้นะคะ ลดมือขวาลงไปค่ะ วางที่หน้าขา ถ้าไม่ถึงวางที่หัวเข่านะคะ แล้วเหยียดยืดแขนซ้ายออกไป ลดสะโพกต่ำๆ มองไปมือซ้ายนะคะ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกปากเปลี่ยนข้าง ยืนบนหัวเข่านะคะ ตั้งส้นเท้า ซ้ายไปด้านข้างค่ะ เอียงลำตัวไปหาหัวเข่าขวา หัวเข่าซ้ายนะคะ หายใจเข้า แล้วยืดแขนขึ้นค่ะ หายใจเข้าเหยียดแขนขาตึง หายใจออกลดสะโพกลงค่ะ 2นะคะ เราจะทำ3ครั้งนะคะ เข้าขึ้น ออกนะคะ ครั้งสุดท้ายลดสะโพกลงค่ะ กล้ามเนื้อส่วนนี้จะแข็งแรง จะกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเพศของเรานะคะ อีกนิดนึงนะคะ แล้วค่อยๆลดมือซ้ายวางที่ด้านหน้าเท้าหรือหน้าแข้งนะคะ หายใจเข้า หายใจออกเหวี่ยงแขนขวาข้ามไหล่ไปเลย มองตามมือขวานะคะ ถ้าทำได้แขนอยู่ข้างใบหูนะคะ หายใจเข้าขึ้น ดึงลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกปากปัก พัก นั่งลงมา นั่งชันขาขึ้นมาค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ เท้าแยกห่างออกไปพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเราจะบิดแบบนี้แบบนี้นะคะ ให้หัวเข่าแตะที่พื้นนะคะ 20 ครั้งนะคะ ไปด้านซ้ายก่อนนะคะ เริ่ม 1 เข่าแตะพื้น 2 3 4 5 6 ทำสัก10 ครั้งนะคะ 6 7 8 9 10 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะปรับสมดุลของเราในวันนี้ เหนื่อยนิดหน่อยนะคะ นี่คือช่วยให้ heart rate การเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ